สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมษ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมษ ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษอาจจะมีโอกาสมีโชค โชคจากคู่นะคะ หรืออาจจะมีโอกาสเดินทางนะคะ เดินทางไกลๆได้หมดนะคะ อ่า แล้วก็ บางท่านโชคจากคนใกล้ตัวและชาวราศีเมษคู่รักครอบครัวเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของบ้านนะคะ หรืออาจจะมีโชคเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถได้ ส่วนคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งนะคะ เพราะช่วงนี้ มันมี ดาวประจำตัวคุณเป็นเกษตรด้วย แต่คุณ จะมองในมุมมองว่ามันมีดาวอังคารมาโยก เออ ดาวเสาร์มาโยกนะคะ ดาวเสาร์มาโยก ก็ เรียกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ การผิดใจกันกับใครก็ได้ การผิดใจกันกับคนใกล้ หรือการผิดใจกันกับคู่ หรือเรื่องของอารมณ์กับคู่ อารมณ์มาจากคนอื่นได้ไหม ได้ด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็บางท่านให้ระมัดระวังในเรื่องของการทับซ้อนด้วยในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนโสดช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ค่ะนะคะ บางท่าน รักใหม่เข้ามานะคะ ดาวความรักคือดาวศุกร์ด้วย ดาวศุกร์มาเป็นราชาโชคอีกต่างหาก รักมาจากการเริ่มอะไรใหม่ๆ การติดต่อผู้คนใหม่ๆ มาจากช่องทางงานใหม่ได้ไหม ได้ได้ทั้งนั้นเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีเมษนะคะ ชะตาชีวิตของคุณในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้าง แล้วเรื่องอื่นก็ไว้ไปติดตามในคลิปของดวง การงานการเงินกัน โอ้โห เมษ เมษช่วงนี้จะมีโชคค่ะนะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆ จะมีโอกาสงานใหม่ๆ งานทางเลือกใหม่ๆ หรือแม้แต่ว่างานที่สอง งานที่สามได้ ช่วงนี้ชาวราศีเมษอาจจะมีโอกาสได้บ้านใหม่ด้วย ได้รถใหม่ได้ไหมได้ บ้านรถได้ทั้งนั้น หรือคุณกำลังจะมีโอกาสในการปรับปรุงบ้านนะคะ ปรับปรุงบ้าน แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ สิ่งสำคัญ ชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการทำบุญบ้านได้ไหม ก็ได้ด้วย แล้วก็คุณอาจจะมีโชคมาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ของชาวราศีเมษ ราศีเมษคู่รักคู่ใดนะคะ คู่รักคู่ใดค่ะ อยากจะ เอออยากจะมีบุตรมีน้อง อาจจะมีโอกาสมีบุตรมีน้องนะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้คุณอาจจะอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ เดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรต่างๆนานาได้ทั้งนั้นนะคะ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศได้ ชาวราศีเมษช่วงนี้ถ้าจะมาระมัดระวังก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ปะทะกับคนใกล้ตัวในสายงานได้ไหมได้นะคะ หรือกับใครก็ได้นะคะ กับบริวารกับผู้ใหญ่ ได้หมดนะคะ ส่วนใดๆแล้ว ใดๆแล้วก็ตาม ช่วงนี้ไม่ว่าคุณทำงานสองหน้างานสามหน้างานคู่ขนานกันไป ช่วงนี้โอกาสมาเพราะดาวประจำตัวของคุณก็เป็นเกษตรด้วยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จความสมหวังความราบรื่นนะคะต่างๆส่วน ช่วงนี้ถ้าใครมีลูกหนี้อาจจะมีปัญหา <laughs> ลูกหนี้เหนียวหนี้สักหน่อยหนึ่งนะชาวราศีเมษคู่รักครอบครัวนะคะ คู่รักครอบครัวบางท่านได้โชคอะไรกับคู่ก็ได้นะ นะคะบางทีบางท่านอาจจะได้โชคจากคู่ได้หรือคู่อาจจะส่งเสริมคุณบางสิ่งบางอย่างได้หรือคู่อาจจะ อาจจะอยู่เบื้องหลัง นะคะไม่ว่าคุณจะริเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่ปรึกษาหารือกันกับคู่เนี่ยนะคะตรงนี้คู่อาจจะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จก็ได้ด้วย ส่วนในปัญหาอย่างอื่นนะคะปัญหาอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรมีแต่ในเรื่องของอารมณ์ค่ะช่วงนี้ นะคะอารมณ์กับใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ ตรงนี้อาจจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างาน บริวารในงานนะคะ คนที่มีปัญหาในความรัก อาจจะมีเหตุในเรื่องของอารมณ์นะ อาจจะมีเหตุปะทะหรืออาจจะมีเหตุทะเลาะหรืออาจจะมีเหตุที่แบบว่าผิดใจกัน หรือ คุณกับเขาอาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงกันก็ได้ว่าเออลดระดับสถานะหรือเว้นเว้นระยะห่างต่อกันได้นะคะเพื่ออะไรเพื่อปัญหาต่างๆดูซิว่าคุณหรือเขาจะแก้ไขกันได้ไหมนะคะตรงนี้บางท่านเว้นระยะห่างเพื่อเหตุผลตรงนี้ส่วนในบางเคสนะคะบางเคสช่วงนี้คุณสังเกต คุณอาจจะรู้สึกสังเกตอะนะคะเวลาคุณคุยอะไรกับเขาเนี่ย การตอบการโต้ตอบนะคะการโต้ตอบมันไม่เหมือนเดิมคุณอาจจะสังเกตผิดสังเกตไปว่ามันมีอะไรแปลกๆได้นะคะแล้วก็ในบางเคสค่ะอยู่ในปัญหาของความรักที่ อืม เรามองว่าด้วยด้วยความรู้สึกในใจของคุณดีกว่านะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาต้องมีอะไรมีอะไรที่อยู่ในใจนะคะเขาต้องมีอะไรที่แบบว่าปกปิดปิดบังคุณนะคะได้ด้วยหรือคุณถามอะไรเขาเนี่ยเขาเฉยๆเขาไม่ตอบอย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยมันทำมันเป็นความรู้สึกของคุณละว่าช่วงนี้เขาแปลกๆไปละในสิบห้าวันนี้นะคะส่วนในบางเคส อยู่ในปัญหาของ เอ่อ ปัญหาของรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะ ที่ มีคู่รักเก่า หรือมีตัวจริงตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้ตะกี้ไฟตกต้องขออภัยมากๆหรืออาจจะเป็นฝ่ายชาวราศีเมษเองก็ได้ที่คุณมีตัวเลือกใหม่ อาจจะเป็นฝ่ายคุณเป็นผู้กระทำนะคะตรงนี้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำก็ไปสลับกันเอาเองอาจจะมีทางเลือกอื่นหรือหมายถึงทางเลือกอื่นตรงนี้คือคนเก่ารักเก่าได้หมดนะคะอาจจะเป็นเขาด้วยก็ได้ แล้วก็ชาวราศีเมษช่วงนี้ที่มีปัญหาเนี่ย ในบางท่านเนี่ย อาจจะขาดการติดต่อ และคุณก็รู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าอืม เขาอาจจะไปติดต่อกับคนเก่าเพื่อนเก่ารักเก่าอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะนั่นคืออารมณ์ความรู้สึกแต่ใดๆแล้วบางครั้งบางคราวบางท่านอาจจะเป็นการเว้นระยะห่างจริงๆในเมื่อคุณรู้สึกได้ว่าอ่ะเขาต้องการเขาต้องการทางเลือกของเขาเองเขาต้องการไปในเวของเขาเขาต้องการทางเลือกใหม่ๆเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่ส่งเสริมกันและกันได้บางท่านก็ห่างจริงๆนะคะเพราะว่าเชื่อว่าตรงนี้มันมีเรื่องของผลประโยชน์ด้วยมันมีเรื่องของการส่งเสริมด้วยแล้วก็อย่างน้อยๆแน่นอนแล้วตอนนี้มันเกิดการแบ่งใจเกิดขึ้น ชาวราศีเมษช่วงนี้จะมีโชคนะคะ หรือบางท่านมองในมุมกลับนะ บางท่านมองในมุมกลับเนี่ยใครที่ห่างๆเหินๆเนี่ย อืมจะมองว่า เขาจะติดต่อกับคุณเหรอ อยากจะมาพัฒนาใหม่เหรออยากจะมาง้อหรือเปล่าอันนั้นก็เกิดขึ้นได้นะถ้ามองในมุมกลับ โอ้ย ตัวเขามีอะไรปกปิดปิดบังค่ะ รู้สึกว่าปรารถนามากๆหรือต้องการมากๆหรือต้องการอยากจะคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้ได้นะอยากจะเป็นตัวของตัวเองก็ได้เขาอาจจะรู้สึกถึงความอึดอัดได้หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยระหว่างคุณกับเขามันเป็นความรักที่มันไม่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะมันทำให้เขาด้วยเขามีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะคุยกับคนนู้นหรือมีสิทธิ์ที่จะคุยกับคนนี้หรือมีสิทธิ์ร้ายไปกว่านั้นคือตีตัวออกห่างเพราะเขามีอะไรปกปิดปิดบัง คุณช่วงนี้ถ้าคุณไปคุยไปถามเราก็มองว่าเขาไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนกับคุณหรือเขาอาจจะมีอะไรหมกเม็ดนั่นแหละเพราะมันมีทางเลือกเพราะเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นในทางเลือก หรือใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่ไม่ได้ผูกมัดอะไรใดๆ ถ้าเขาจะตัดสินใจเลือกชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งเขาต้องตัดสินใจที่ชัวร์แล้วเขาต้องมั่นใจแล้วนะคะแต่ตรงนี้เขายังขาดความมั่นใจอารมณ์ประมาณนั้นหรือเขายังไม่มีความมั่นใจในตัวตนของคุณก็ได้หรือเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองก็ได้ว่าเขาจะรักกับคุณคนเดียวอารมณ์ประมาณนั้น ส่วนใครก็แล้วแต่นะคะใครก็แล้วแต่ ที่ห่าง ห่างเลยค่ะ ถ้าจะถามว่าช่วงนี้ เขาอาจจะต้องการความสบายใจก็ได้นะคะเขากับคุณอาจจะมีปัญหาอะไรคาราคาซังมาเพียงแต่ว่าเขาต้องการความสบายใจเขาต้องการคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้หรือเขาต้องการการเป็นตัวของตัวเองเพื่อความสบายใจ แต่บางท่านก็แย่หน่อยนะคะบางท่านก็แย่หน่อย เพราะบางท่านรู้สึกได้อะว่ามันมีเกณฑ์กับมันมีปัญหาเกิดขึ้น ก็คือบางท่านห่างเรียบร้อยแล้วการห่างเรียบร้อยแล้วชีวิตของเขาโฟกัสแต่วันข้างหน้า โฟกัสแต่อนาคตโฟกัสแต่สิ่งใหม่ๆหรือเขากำลังจะมีความคิดก็ได้ว่าเขาอยากจะไปทำนู่นอยากจะไปทำนี่ของเขาเองเป็นตัวของตัวเองนะคะโดยที่ความรักเขาก็รู้สึกว่าปล่อยละหรือหรือไม่สนใจได้ไหมได้เพราะเขาต้องการความสบายใจของเขานะคะเราก็เลยมองว่าในมุมมองตรงนี้ไม่ว่าเขาจะไปมีทางเลือกใหม่หรือรักใหม่ หรือเขาต้องการอิสระตัวเองเนี่ยเรามองอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะว่าคนคนนี้รู้สึกว่าต้องการเป็นตัวของตัวเองอย่างมากนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่ายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบ นะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันด้วย บางคนก็เจอแฟนแบบว่ายังไม่พร้อมรับผิดชอบอะยังไม่พร้อมชัดเจน อุ้ย รู้ว่าครั้งนี้เขาเริ่มตีตัวออกห่างแต่ก็ยังคาดหวังมากๆเลยว่าเขาจะกลับมา แต่การคาดหวังถ้ายิ่งคาดหวังมากเดี๋ยวจะกลายเป็นความรู้สึกผิดหวังมาก นะคะหรือคุณคาดหวังกับเขามากตอนนี้คุณผิดหวังกับเขามากเช่นกันคุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณได้ทุ่มเททั้งเวลาทุ่มเททั้งใจทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาแต่ตอนนี้มันกลายเป็นความผิดหวังละเพราะเขาตีตัวออกห่างคุณละสิ่งเดียวที่ในใจของคุณรู้สึกว่าคุณคุณทำได้อย่างเดียวเองอะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่พยายามหรือเป็นความรู้สึกของความกดดันในใจลึกๆก็ได้ว่าไม่เป็นไรในเมื่อเขาเริ่มตีตัวออกห่างเราต้องกลับมาเริ่มต้นโอกาสใหม่ นะคะเราต้องกลับมาโฟกัสในเรื่องของงานเราต้องโฟกัสในเรื่องของความชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนานาก็รักมันผิดหวังไปแล้วอะทำยังไงได้อะนะคะรัก move on ไปเรียบร้อยแล้วตัวเองก็ต้องกลับมารักตัวเองค่ะแล้วก็พร้อมที่จะ move on ให้ได้นั่นคือในใจที่คุณคิดนะเพราะเรามองว่าใดๆก็แล้วแต่คนที่มีปัญหาความรักเนี่ยชาวราศีเมษ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะคะเพราะว่าคนของคุณเนี่ยเขายังเราเชื่อว่าเขาก็ยังไม่ได้พร้อมหยุดอยู่กับคุณ หรือบางท่านอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไม่มีเงื่อนไขอย่างเงี้ย คนของคุณเขาอาจจะกลับไปคุยกับเพื่อนเก่าแฟนเก่ารักเก่าของเขาก็ได้นะคะแต่ในใจของคุณเราก็มองว่าคุณก็เลือกที่จะอยากจะปล่อยวางแล้วจริงๆมันทุกข์มาพอสมควรละมันทุกข์มาสักระยะละในเมื่อเขาต้องการอยากจะไป นะคะตอนนี้คุณก็อยู่ในช่วงของการที่เขาเรียกว่าปลดปล่อยหรือปล่อยวางหรือยินยอมยินยอมที่เขาต้องไปอย่างนั้นนะยินยอมกับสถานการณ์ยินยอมกับโชคชะตา นะคะ มันเป็นการยินยอมกับโชคชะตานะ <coughs> โอ้ย ความอิสระ การมีทางเลือก แล้วเราก็มองว่าในใจของเขาตอนนี้เขาโฟกัสแต่อนาคตจริงๆค่ะ แล้วเขาก็มีทางเลือกด้วย เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาได้เลือก เลือกใครก็ได้ หรือเลือกคนเก่าของเขาก็ได้ กิ๊กเก่าก็ได้ หรือแฟนเก่าได้ หรือใหม่ก็ได้ แต่เขามีทางเลือก นะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาสามารถเลือกใครก็ได้ค่ะ ที่ส่งเสริมกันกันและกันนะคะ ส่งเสริมหมายถึงว่าดูแล support ด้วยนะ รู้สึกว่าคนของคุณเนี่ยในเรื่องของความรักมีเรื่องของธุรกิจมีเรื่องของการเงินหรือมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยว โอเค ทางเลือกใหม่ค่ะ เขารู้สึกว่าคนคนนั้น สามารถส่งเสริมเขาได้ด้วย หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคน perfect สักคนหนึ่งสำหรับเขาสำหรับในใจของเขา หรือเป็นคนที่มี power สามารถทำให้ชีวิตของเขา มันมีความเจริญ มันมีความก้าวหน้าอะไรใดๆก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ มันบ่งบอกถึงวันข้างหน้า มันบ่งบอกถึงความก้าวหน้า มันบ่งบอกถึงอนาคตข้างหน้านะคะ ถ้าจะหวนมาไม่ได้มองว่าหวน มองว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่ มองว่าเขาพร้อม เปิดประตูบานใหม่ หรือเขาพร้อมกับชีวิตของเขานะคะ กับสิ่งใหม่ๆ หรือชาวเมษ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้อะมองในมุมมองที่ว่ามองในมุมมองที่ว่า ถ้าเป็นแนวเห็นแก่ตัวเนี่ย เขากับคุณเนี่ยคบค้าสมาคมเพราะผลเพราะผลประโยชน์ไหม แต่ถ้าณวันวันหนึ่งเขาต้องการใครที่ให้ผลประโยชน์เขามากกว่าเขาก็จบกับคุณได้แล้วก็ตีตัวออกห่างได้ นะคะ โอ้ย รักที่ลวงหลอกรักที่หลอกลวง เขายังไม่ได้คิดอะไรมากมายเลยในเรื่องของความรัก เขาคิดถึงแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวค่ะ ใครก็ได้ที่สร้างผลประโยชน์ให้กับเขาเขาโอเคทั้งนั้น นะคะ บทสรุปความรักครั้งนี้ต่อให้คุณพยายามเพื่อเขาหรือคุณอยู่ในสถานะที่ต้องปกปิดปิดบังหรือสถานะที่ต้องใช้ เขาเรียกว่าที่อ่ะคุณอาจจะไปหลงเขาหรือรักเขามากนะคะอะไรก็แล้วแต่แต่ความรักตรงนี้ จะมองว่า มันเกิดมันมันเป็นความเห็นแก่ตัวของ ของใครคนหนึ่งมากเกินไป เป็นความเห็นแก่ตัวในเรื่องของผลประโยชน์มากเกินไปความรักตรงนี้มันอาจจะกลายเป็นแบบว่า ยุติ หรือชาวราศีเมษคุณจะรู้สึกว่าคุณยังตัดไม่ตายขายไม่ขาดก็ได้แต่นับจากนี้คุณมีความหวังว่าคุณจะตัดให้ตายขายให้ขาดหรือคุณมีความหวังว่าคุณจะสามารถลืมเขาได้ก็ได้นะคะแต่ในบางเคสนะ ต้องบอกก่อนนะ บางเคสยังอยู่ในห้วงความพยายามที่จะยื้อเอาเขากลับมา แต่ความพยายามที่จะยื้อเอาเขากลับมาถึงแม้ว่าเขาจะหรือมองในมุมมองถ้าเขากลับมาได้จริง มันก็อยู่ในในความสัมพันธ์ของคนที่ต้องมานั่งคอยระวังแล้วก็คอยระแวงตลอดเวลา หรือต้องทำอะไรเพื่อเขาตลอดเวลาเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยแน่นอนเขาต้องโลกสองใบอารมณ์ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณว่าอ่ะแน่นอนแหละนะคะมีอะไรปกปิดปิดบังคุณอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นความสุขที่แท้จริงนะคะแล้วก็คุณจะรู้สึกได้ไหมล่ะว่าคุณต้องทำเพื่อเขาตลอดเวลา แต่ใจที่ หรือความสุขที่ได้รับกลับคืนมาจากเขาอะ เนี่ยมันไม่มีสุขอะมันมีแต่ทุกข์ มันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่จริงๆแล้วมัน มันเป็นการอยากเรามองว่าชาวราศีเมษอยากจะลืมอยากจะปลดปล่อยอยากจะออกมานะ แต่ใดๆก็ตามบางทีอะใจของคุณมันก็ยังลืมไม่ได้ใจของคุณก็ยังรักยังหวงยังห่วงอยู่เลยอะ คนนึกจะเทก็เทค่ะ ต่อให้พยายามทำทุกวิถีทางยังไงถ้าเขาเลือกพร้อมที่จะไปเขาไม่ได้มาสนใจกับการเล้าหรือกับการพยายามกับการง้อและกับการรอคอยของคุณ นะคะบทสรุปตรงนี้มันขึ้นมาให้เพราะฉะนั้นจุด จุดเปลี่ยนของชาวราศีเมษสิ่งเดียวที่คุณสามารถทำได้คือกลับมาเติมเต็มตัวเอง นะกลับมาเติมเต็มตัวเองค่ะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองแล้วตัวเองต้องรู้สึกให้ได้ว่าตัวเองสามารถนะคะสามารถอยู่ได้ไม่มีเขาเราก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่มีเขาเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ชีวิตให้ได้ นะคะ ชาวโสดลันลา ชาวโสดจะได้พบรักมาจากการเดินทางได้นะคะได้พบรักมาจากการไปเริ่มต้นติดต่อธุรกิจกิจการใดๆก็ได้ หรือได้พบรักทางไกลได้ไหมมีโอกาสได้พบรักทางไกลด้วย หรือบางท่านค่ะได้เพื่อนเก่าได้คนรู้จักเก่าวนเวียนป้วนเปี้ยนและในบางเคส ถ่านไฟเก่าแต่เก่าต้องตรงนี้อาจจะเป็นเก่ามากๆขนาดไหนก็ได้และบางเคสค่ะได้เด็กเข้ามาด้วยนะคะของชาวราศีเมษความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นช่วงนี้ชาวราศีเมษจะมีโชคจากเพศตรงข้ามด้วยหรือจะมีโชคจากการติดต่อเจรจางานใดๆก็ได้ด้วย นะคะสำหรับชาวโสดส่วนในบางท่านโอ้ได้คนโปรไฟล์ดีมากๆเลยก็อาจจะหมายถึงว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของความรักนะคะเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นราชาโชคด้วยนะคะเป็นราชาโชคก็อาจจะหมายถึงจะมีโชคจากความรักละนะคะ ส่วนบางท่านก็เป็นในลักษณะที่ว่า ถ้าเป็นรักไกล นะคะถ้าเป็นรักไกลเนี่ยคุณอาจจะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับคุณ ได้ด้วยนะคะความรักครั้งนี้ หรือต่อให้เขาเป็นคนสไตล์แบบไหนก็ได้สถานะแบบไหนก็ได้สถานะแต่ต้องโสดนะสถานะแบบทั้งมีตำหนิทั้งไม่มีตำหนิอย่างเงี้ย นะโอกาสความรักของชาวราศีเมษมันเป็นโอกาสที่อาจจะต้องมีโอกาสในการเริ่มต้นนะคะในการเริ่มต้นหรือมีมีการตัดสินใจ ชัดเจนในเรื่องของความรักก็ได้ส่วนใครที่กำลังคุยคุยกันอยู่ คุณอาจจะมีสองตัวเลือกที่คุยนะ แต่เรามองว่าสุดท้ายที่สุดแล้ว คุณอาจจะต้องเลือกคนที่แบบว่าพร้อมที่ต้องดูแลคุณน่ะ คนคนนั้นต้องพร้อมดูแลคุณคนคนนั้นต้องมีความรับผิดชอบนะคะคนคนนั้นต้องสามารถแบบว่า เขาเรียกว่าสามารถปรึกษาหารือได้คุยกันมีเหตุมีผลได้คุยกันแบบว่า อืมจะถามว่าคุยกันแบบในสถานะของคนที่ ดูเป็นผู้ใหญ่แล้วอะนะคะในสถานะของคนดูเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วสามารถ support คุณได้ด้วย ถ้าใครมีความรักสอง สองเขาเรียกอะไรอะสองคนให้เลือกนะคะหรือมีคนสองคนหรือมากกว่าสองคนเข้ามาจีบคุณก็ตาม เราก็กลับมองว่าชาวราศีเมษอะช่วงนี้ ความคิดของคุณอาจจะโตมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจะเลือกรักก็ต้องเลือกรักที่พร้อมดูแลคุณได้หรือพร้อมไปด้วยกันได้นะคะคู่ขนานได้ไม่เหลื่อมล้ำอารมณ์ประมาณแบบนั้นแล้วก็มีจริงๆค่ะช่วงนี้ชาวราศีเมษ เนื้อหอมมีคนเข้ามาจีบนะคะแล้วก็มีโชคจากเพศตรงข้ามด้วยอีกต่างหาก เขาใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเลยนะคะกับชาวราศีเมษ เพราะเขาคิดว่าคุณกับคุณน่ะคู่ควรสำหรับเขามากๆไพ่ออกมาตรงกันเลยนะคะมีโชคจากเพศตรงข้ามมีโชคในเรื่องของความรัก นะคะ จีบยากก็จะพยายามจีบ ติดต่อยากก็จะพยายามติดต่อ แล้วก็บางทีบางครั้งชาวเมษคนที่เข้าหาคุณน่ะไม่ใช่คนเดียวนะคะเรามองว่าน่าจะเป็นสองคน หนึ่งในสองเนี้ยเอาง่ายๆถ้าเป็นสองคนหนึ่งในสองเนี้ยมีความพยายามอย่างกับคุณอย่างแรงกล้าหรือมีความพยายามทั้งคู่แต่ <coughs> ถ้าเป็นทั้งคู่ เขาทั้งคู่อาจจะรู้ก็ได้ว่าชาวราศีเมษมีอะไรหมกเม็ดก็ได้ด้วยค่ะนะคะตรงนี้ โอเค ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ไป นะคะถ้ามีคนเข้ามาสองคนเนี่ยต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ไปค่ะ แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จที่จะประสบความสมหวัง แล้วก็คนคนนั้น นะคะคนคนนั้นจะต้องเป็นคนโปรไฟล์ดีด้วย เท่าที่เห็นนะโปรไฟล์ดีตรงเนี้ยทั้งฐานะการงานทั้งความสำเร็จของชีวิตต่างๆนานา หรือช่วงนี้คุณอาจจะติดต่อกับคุยกันกับคนที่เขามีหน้าที่การงานที่โดดเด่นมีขั้นมีตำแหน่งอะไรอย่างนั้นน่ะได้หมดนะคะ การเลือกใครสักคนหนึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายของชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นสิบห้าวันนี้ชาวราศีเมษอาจจะรู้สึกถึงคำว่าโสดเลือกได้แต่ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งเพราะคุณต้องใช้ระยะเวลามากๆอะไรเอ่ยรักพี่เสียดายน้องนะคะตรงนี้ก็ฟ้องมาให้ว่ารักพี่เสียดายน้อง หรือบางท่านต้องใช้เวลามากๆในการเลือกเพราะคุณต้องการความชัวร์ นะคะต้องการอนาคตไม่ใช่เลือกแค่รักแบบว่าคบกันแบบประเดี๋ยวประดาวนะคะคุณต้องการเอ่อที่พึ่งได้ทั้งทางใจทั้งทางใจหรือเป็นที่พึ่งพาเป็นที่พึ่งพาดูแลเอาใจใส่กันในอนาคตได้นะคะ โอเค รักเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้ชัดเจนค่ะ คนหนึ่งชนะคนหนึ่งแพ้ไปนะคะ อ่าจะมีใครสักคนหนึ่งแหละหนึ่งในสองถ้าคุณมีสองคนก็อาจจะหมายถึงคุณจะต้องได้พัฒนากับใครคนใดคนหนึ่งและการพัฒนาตรงนี้อาจจะหมายถึงความชัดเจนในอนาคตเพราะคุณกำลังจะมีโชคในเรื่องของคู่คุณกำลังจะได้คู่คุณกำลังจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสม รู้สึกว่ามีสองคนให้เลือกเนี่ยเมษ แต่ถ้าใครบอกว่าเออไม่เห็นมีสองคนให้เลือกเลยอ่ะมีคนเข้ามาคนเดียวเราก็มองว่าตอนนี้คุณโสดเลือกได้ นะคะโสดเลือกได้ แล้วก็ได้คู่อีกต่างหาก ความรักค่ะมาแล้วชาวราศีเมษมีคนจะพยายามพิชิตใจคุณให้มากมากๆนะคะมากๆอ่ามีคนหนึ่งนะคะก็ก็ฟ้องมาอยู่แล้ว ถ้าไม่ชนะใจเมษก็ต้องแพ้ไป ก็ต้องถอยออกไป ส่วนใครที่มีปัญหาในความรักมีอารมณ์ในความรักต่อกันอารมณ์ปะทะอารมณ์วิวาทะหรือมีการผิดใจกันอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ให้เราระมัดระวังนะคะ เรามัดระวังในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยตีตัวออกห่างมากๆ เวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยน ส่วนในชาวโสดอะรักมายังไงก็รักมาและที่สำคัญชาวราศีเมษช่วงนี้จะมีโชคมากๆโดยเฉพาะคู่รักครอบครัวเนี่ยจะมีโชคโชคตรงนี้เป็นโชคบ้านโชครถหรือโชคเงินหรือโชคอะไรใดๆก็ได้แต่จะมีโชค นะคะจะมีโชค คนโสดเตรียมความพร้อมค่ะกำลังจะได้พบเจอรัก และตรงนี้อาจจะหมายถึงอะไรหมายถึงอนาคตวันข้างหน้าอันใกล้ นะคะคุณอาจจะได้สุขสมหวังในเรื่องของความรักเพราะเรามองว่าคุณกำลังจะได้พบเจอเนื้อคู่ แล้วก็บางท่านเจอคนที่แบบว่าเข้ามาเป็นโชคให้กับชาวราศีเมษด้วย นะคะก็นี่ก็คือเรื่องราวของชาวเมษค่ะความรักนะคะโสดขอแสดงความยินดีมากๆช่วงนี้รักมาก ส่วนคนที่มีปัญหาความรักต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะมันมีเรื่องของทางเลือกใหม่ๆก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มากๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้ทยอยลงคลิปดวงครึ่งปีหลังไปแล้วดาวเสาร์เดินถอยหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมก็ลงคลิปนั้นไปแล้วก็ไปติดตามรับฟังรับชมกันได้ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังอุปถัมภ์ช่องยังสนับสนุนช่องยังติดตามช่องนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ